โอกาสที่สามนะคะในเรื่องของการจัดหาเงินทุนมาจากการกู้ยืมเงินนี้นะคะนั่นก็คือนำเงินทุนเนี้ยไปลดต้นทุน ฟังมาตรงนี้ผู้ประกอบการอาจจะงงนะคะนำเงินทุนไปลดต้นทุนได้อย่างไรหลักการง่ายๆค่ะ เวลาเราซื้อสินค้ามาในปริมาณที่มากขึ้นนั่นก็ย่อมทำให้มูลค่าของออเดอร์นั้นๆหรือการสั่งซื้อนั้นๆมันก็ลดลงด้วยเช่นกันมันก็จะทำให้ราคาสินค้าต่อชิ้นของเราเป็นไงคะลดลงตามไปด้วยนะคะหลักการนี้นะคะก็จะ ช่วยให้เงินทุนหมุนเวียนที่คุณกู้เข้ามานี้นะคะสามารถเอามาบริหารจัดการเพื่อลดต้นทุนสินค้านี้ได้นะคะสั่งของล็อตใหญ่ๆเลยเพื่อลดต้นทุนต่อชิ้นได้นะคะ และ และเพื่อนำเงินทุนนี้นะคะไปจ่ายให้กับผู้ผลิตได้เร็วขึ้นในทางกลับกันค่ะเราเป็นผู้ขายสินค้าเป็นเงินเชื่อและเราก็เป็นผู้ซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อกับอีกธุรกิจหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะหากเราต้องการเงื่อนไขทางการค้าหรือต้องการส่วนลดทางการค้ากับอีกธุรกิจหนึ่งนะคะเราก็สามารถนำเงินทุนตรงส่วนนี้นะคะไปชำระหนี้เพื่อให้ได้รับส่วนลดตามเงื่อนไขทางการค้าได้ค่ะ และทางที่สองนะคะโอกาสทางที่สองค่ะในการกู้ยืมเงินเข้ามานะคะก็คือเป็นการกู้เงินเพื่อเอาไปขยายธุรกิจนะคะหรือลงทุนเพิ่มนะคะเพื่อรายได้ระยะยาวนะคะเช่น การเปิดสาขาใหม่ๆนะคะหรือการเปิดโปรเจกต์ใหม่ๆเพื่อการขยายธุรกิจนะคะหรือหรือกู้เงินมาลงทุนในเครื่องจักรหรือสินทรัพย์นะคะในระยะยาวนะคะธุรกิจของเรามีการเติบโตขึ้นขยายขึ้น